Game on.
สวัสดีครับ พบกับผมโนปินตัสนัทปินโตในรายการ Game On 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 นะครับแหม จะมันอะไรขนาดนี้ เอาล่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะ เรายังค้างคากันอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในสัปดาห์ของการจัดอันดับ สิบ เกมที่ดีที่สุดของ วี อาร์ ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี้นะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาต่อกันอีก ห้า อันดับที่เหลือนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าจะเป็น ห้า เกมที่ดีที่สุด ของหมวด วี อาร์ ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาครับ เอาล่ะ ห้า เกมนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันได้จากอันดับที่ ห้า กันเลยครับ และอันดับที่ ห้า นะครับ ที่เข้ามาในชาร์ตของเรา นั่นคือเกมที่ชื่อว่า Vanishing Realm ครับ เกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นหญิงสาว ซึ่งจะต้องบุกเข้าไปในดินแดนที่ต้องการการสำรวจอย่างมากเลยแหละครับ เพราะว่าในนั้นทั้งมืดทั้งน่ากลัว แต่คุณจะต้องเล่นในรูปแบบของ วี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณสวมแว่นเนี่ยคุณก็จะได้เห็นสถานที่แบบเสมือนจริง นอกจากนั้นยังจะต้องหยิบจับสิ่งของค้นหาไอเทม และต้องป้องกันตัวจากศัตรูด้วยการถือดาบของคุณ ปัดป้องมัน ฆ่ามันให้ตายให้หมด อารมณ์เหมือนแบบว่าอินเดียนาโจนส์สาวที่เข้าไปเพื่อตะลุยหาสิ่งใหม่ๆในเกมแห่งนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเหมาะกับคอเกมแอคชั่นมากๆเลยล่ะครับ อย่าลืมไปหามาเล่นกันดูนะครับ Vanishing Realm อันดับที่ สี่ นะครับ ก็เหมาะกับคนคูลๆอย่างเรา เพราะนั่นก็คือเกม Project Cars นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการแข่งรถเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ได้รับลิขสิทธิ์จากยี่ห้อรถชื่อดังทั่วโลก ทั้ง Ferrari Lamborghini Maserati และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเหล่านี้นะครับก็มันเป็นเหมือนชีวิตจิตใจของคนเล่นเกมขับรถอยู่แล้ว เขาอยากจะได้ขับรถจริงๆ ที่ในชีวิตจริงไม่มีโอกาสได้ขับอ่ะเข้าใจป่ะเพราะรถมันแพงมากๆ แต่เกมนี้มีให้คุณขับครับ แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยด้วย เพราะว่าเขาจำลองคอนโซลต่างๆของรถออกมาในรูปแบบของ สาม มิติ เหมือนคุณได้นั่งอยู่ในรถจริงๆ ฟินแน่นอนครับ เกมนี้ก็เลยไต่เต้าขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเรา ไปดูตัวอย่างเกม Project Car อีกสักครั้งเพื่อตอกย้ำความรุนแรงของเกมนี้ครับ Damage Critical อันดับที่ สาม ของเราครับ ไอ้รักนะ เกมนี้ชื่อว่า Hover Junker ครับ เกมนี้ก็จะเอาใจสำหรับคนที่ชอบขับรถไปด้วย ชอบยิงไปด้วย ถล่มคู่ต่อสู้ที่ขับมาใกล้ๆ ยิงมันให้ตายให้หมด ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตับตับตับนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะฮะด้วยความที่ดิบเถื่อน รุนแรง แล้วล่าสุดมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาทำให้มี achievement ใหม่ๆ ให้ผู้เล่นได้ท้าทายนะครับ แล้วก็มีไอเทมใหม่ๆ มีโหมด Colosseum ด้วย เกมมันเลยเขาเรียกว่าพัฒนาคุณภาพขึ้นมาจนอยู่ในอันดับที่ สาม ของเรานั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างของเกม Hover Junker กันได้เลยครับ
Please.
พี่นัททำอะไรครับ อ๋อกำลังไต่อันดับครับ เพราะตอนนี้เราขึ้นมาที่อันดับ สอง เรียบร้อยแล้ว เกมนี้ชื่อว่า Job Simulator ครับ เป็นเกมที่คุณเนี่ยจะต้องรับบทเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นการเสียดสีมนุษย์นะเกมนี้ เพราะว่าปกติมนุษย์เนี่ยจะต้องทำงานต่างๆใช่ป่ะ แต่เกมนี้เราจะต้องให้หุ่นยนต์มาสอนเราทำงานที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารนะครับ มีการทำนู่นทำนี่ทำนั่นกระจุกกระจิกที่หลายๆ คนทำไม่เป็น เอาจริงๆนะคนอเมริกาทำงานไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆ เขาไม่ค่อยทำงานบ้านกัน เขาไม่ค่อยไม่เหมือนคนญี่ปุ่น เกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็เลยได้รับความนิยมเพราะเหตุนี้ด้วยนะครับทำให้สามารถไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง ของเวอร์ชัน วี อาร์ นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างเกม Job Simulator กันเลยดีกว่าครับ Music แตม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 และนี่ก็คืออันดับที่ หนึ่ง ของชาร์ตเราครับ สุดยอดเกมที่มาแรงที่สุดของ วี อาร์ ในปี สองพันสิบหก เกมนี้ทุกคนจะต้องลอยคอ แล้วก็จับตามองดูให้ดี คือเกมอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ และอันดับที่หนึ่งของเรานะครับมีชื่อเกมว่า ถูกต้องครับ Raw Data นั่นเองครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมจากค่าย Survios ซึ่งตอนที่เขาปล่อย teaser เกมออกมาในงานเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆถึงกับตื่นตะลึงมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเกม วี อาร์ ที่น่าเล่นจริงๆความสนุกของเกมนี้นะครับอยู่ที่การที่คุณจะต้องหมุนรอบๆทิศสามร้อยหกสิบองศาต่อสู้กับหุ่นยนต์มากมายที่ถาโถมเข้ามาเพื่อหมายจะทำลายล้างมนุษยชาตินั่นเองครับแล้วเราเป็นคนเดียวที่ต้องหยุดยั้งมันให้ได้ครับตัวละครของเราไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ต้องยืนตรึงพื้นที่เอาไว้แต่ว่าหุ่นยนต์นี่สิครับมันบุกเข้ามาจากรอบทิศทางอาวุธที่เราสามารถใช้ได้มีตั้งแต่ปืนกล ปืนพกระเบิดดาบเลเซอร์เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับถ้าคุณใส่แว่น วี อาร์ ถือดาบถือปืนแล้วต้องหมุนตัวรอบๆสามร้อยหกสิบองศาเพื่อต่อสู้กับหุ่นยนต์พวกนี้ที่แห่กันเข้ามาเหมือนแบบ ไม่ยั้งอ่ะเป็นร้อยเป็นพันอ่ะมันจะมันสักแค่ไหนครับโอ้โหบอกได้เลยเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนให้การยอมรับแล้วก็ยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งของ วี อาร์ สองพันสิบหก ในปีนี้ครับปรบมือ
お知らせします。すべての施設見学はしばらくの間中断されます。
และนั่นก็คือ สิบ อันดับเกมที่น่าสนใจและมาแรงสุดๆ ของ Virtual Reality ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เองครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละเกมก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไป แต่ทุกเกมมีคุณภาพคับแก้วแน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ การจัดอันดับจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมนัทปิ่นโตกับรายการ Game On แล้วนะครับ แต่ว่ามันจบลงแค่ปี สองพันสิบหก เท่านั้นแหละครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันสิบเจ็ด เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน แต่ถ้าใครอยากจะติดตามรายการ Game On ก็สามารถติดตามได้ สอง ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางแรกเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ GenC ที วี ที่นั่นเนี่ยจะมีข่าวสารมากมายของรายการต่างๆที่น่าสนใจ
Wow!
ไม่ว่าจะเป็น Game On หรือว่าจะเป็นรายการสดต่างๆ มีสาวๆ น่ารักน่ารักเป็นพิธีกรอยู่เต็มไปหมด ผมนี่ชอบเข้าไปนั่งดูอยู่เป็นประจำ หนุ่มๆห้ามพลาดนะครับ ช่องทางที่สองเข้าไปที่ YouTube ของ GenC ที วี ครับ ที่นั่นก็จะสามารถติดตาม Game On ได้ทุกรายการทุกเทปเลย ซึ่งสามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเย็นครับผม สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ มีกินมีใช้กันตลอดทั้งปี ที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยคือความสุขครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทุกๆวัน ถ้ามันไม่มาเราก็สร้างมันขึ้นมาด้วยการมอบรอยยิ้มให้กับคนข้างๆของคุณก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอาไปหนึ่งยิ้ม แล้ววันนี้นะครับก็หมดเวลาลงจริงๆแล้วล่ะครับ เราไม่สามารถจะยื้อไปมากกว่านี้แล้ว พบกันใหม่ปีหน้ากับรายการ Game On รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกใหม่ในวงการเกม กับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ วันนี้ผมนัทปิ่นโตต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้เที่ยวกันอย่างปลอดภัยนะครับ